สวัสดีด้วยนะครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมรายการ Kosin Pim channel อยู่กับ
XesZy EnderGamer ครับผม
โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ S นะฮะ S คุงซ่าซ่าเออนั่นแหละกูจะเรียก S คุงซ่าซ่านะฮะ
เออเรียกเถอะ
ชื่อเล่นของคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเอสครับ
เอสครับ อ่ะอายุครับอายุเท่าไหร่ครับ
ชื่อเอส อายุเอิมสิบสามครับ
แล้ว ทำ channel มากี่ปีแล้วครับ
เออหนึ่งปีกว่าๆครับ
อืมเสียงไมค์สะท้อนเปล่าวะ
นี่ไม่รู้อีกที
เสียงไมค์เราสะท้อนเอสได้ยินเสียงเอสกลับปะ
ไม่นะ
โอเคโอเค ต่อกันเลยดีกว่าครับ กูเลยลืมเลยจะถามอะไร เออ ต่อกันเลยดีกว่าครับ S S มีไอดอลใช่ไหมฮะ
ครับ
ใครครับ ใครบ้างครับ
เออมีถ้าเป็นฝรั่งมีสองสองถึงสามคนแต่จะบอกสองคนก่อนละกันนะฮะ
ครับ
ก็มีอะไรไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออกแต่ชื่อเล่นของเขาชื่อจัสตินนะฮะแล้วก็เอ็กเนโทริโอนะฮะแต่ถ้า
เออ บอก คุณลักษณะของคนที่อ่านชื่อไม่ออกด้วยครับ
คนไทย เออ แล้วก็มีคนไทยสองคนนะฮาร์ดล็อกเกอร์กับเออลุงพีฮะ
อืม คนที่ชื่อจัดมินนี่ชอบเขาเพราะอะไรครับ
อ่าชอบมาก เออ cast เกมสนุกค่ะเออ cast เกมสนุกมากแล้วก็ เออตลก <laughs>
อ้าวบอกบอกเรื่องสกายบอลสิครับ
เรื่องสกายวอลครับมือเขาเรื่องสกายวอลโหดมากเลยฮะ
ครับ ทำให้เป็นคนที่ทำให้เอสมาเล่นสกายบอลใช่ปะครับ
ใช่เป็นคนที่ทำให้ติดสกายวอลมาก
โอเค แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงมาทำ cast เกมครับ
อืมเพราะเออตอนเพราะเห็นพวกเออพี่เอ็มพี่กายตอนนั้นตอนที่ยังไม่ยังไม่มีคอมอ่ะเออดูในโทรศัพท์ก็เห็นพี่เอ็มพี่กาย cast เกมกันเออ cast เกมด้วยกันพวกไมคงไมครับก็เลยอยาก cast เกมด้วยก็เออไปชวนเพื่อนอัดซะเลยแถมตอนนั้นครูเขาก็บอกว่าให้ทำงานไปสมัคร Gmail ไงก็เออถ้าสมัคร Gmail เดี๋ยวเราทำ YouTube ด้วยดีกว่า เลยเลยได้ทำเลย
เออ แล้ว
นะ
แล้วเอสเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เออจังหวัดปทุมธานีฮะคลองสาม เอะ
ไม่ไม่ต้องบอกก็ได้คลองอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาบึ้มบ้านนะระวัง
มาบุ้มบ้านไม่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 ใครมาบุ้มบ้านเราหรอก
แต่โอ๊ตรู้ที่อยู่ดิได้ข่าว
ใช่ ใครมาบึ้มบ้านอะเราก็หนีสิรออะไร
แล้ว ทำไม เอ้ย ไม่สิ แล้วอะไรที่ เอส ดีใจที่สุด ตั้งแต่ทำ YouTube มา
เออมีคนมาเออคอมคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ให้กำลังจงกำลังใจเออแบบนั้นเออดีใจมาก
เหรอครับ
ถ้าใครถ้าใครด่าก็เออช่างมันเถอะ นี่
ช่างหัวมัน อะไรประมาณนั้นโครงการราชดำริ
ใช่ช่างช่างหัวมัน
เอาช่างเถอะ ก็ตอนนี้เอสกำลังจะขึ้นมหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
อืม หากินเพื่อนนะฮะ หากินทางเพื่อนนะฮะ แบบไม่รู้จะสัมภาษณ์ใคร สัมภาษณ์เพื่อนตัวเองแม่งเลยนะฮะ
มาพาดเพื่อนตัวเองเอ็กดี
นะ
รู้จักกันแต่อยู่คนละโรงเรียน
ใช่ใช่ ประเด็นใหญ่คือเอสเขาไม่รู้จักผมหรอกนะ จีจี
ไม่รู้จักเว้ยจริงๆ
อืม
รู้จักโอ๊ตไง
รู้จักจากโอ๊ตใช่ใช่
อ่า
น้องเอส ตั้งแต่ตอนที่โอเน็ตตอนตอนเออผมจะเออวีรกรรมอะไรที่โหดที่สุด ตั้งแต่เคยมีมาครับ ตอนที่โรงเรียนหรืออะไรก็ได้
วีรกรรมเหรอเออไม่มีนะเพราะไม่กล้าทำเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนด่า
เอา เอาที่โรงเรียนเห็นแม่ง ไอเป่าน้ำแข็งใส่หลังไอคิว
เอออันนั้นอันนั้นไม่ใช่วีรกรรมที่โหดที่สุดมันไม่มีที่โหดที่สุดอ่ะ
มันเอาเอาที่โหดอะ
อืมที่โหดที่สุดเหรอไม่มี
โหดอะอะโหดอย่างเดียวก็ได้อะโหด ดึงกางเกงเพื่อนอะไรอย่างงี้ ดึงกางเกงในเพื่อน
ไม่เก่งเพื่อนอันนั้นกูโดนกูโดนบ่อยมาก
เฮ้ยแต่แต่เราอะโคตรโหดอะไปดึงกางเกงเพื่อนอะเพราะเพื่อนอะมันเพิ่งเรียนว่ายน้ำมาไม่ใส่เกงในแล้วอยู่ต่อหน้าสาวอะไอ้เพื่อนแม่งไล่กระทืบเลย
ไม่ เออ
เออไม่มีจริงๆเหรอครับวีรกรรมเนี่ย
ไม่มีนะ
ยอดวิว
แต่แบบว่ากลางๆก็มีตอน
อืม
ตอนไหนไม่รู้อะเออแบบว่าเดินไปเดินไปอะแล้วมีผู้หญิงอะเออกินนมอยู่ใช่ไหมแขนไปโดนอันนั้นของผู้หญิงอะ
กินนม โดนโดนอะไรครับโดนอะไร
โดนนม
กินนมแล้วก็โดนนมนมนมแบบไหนนมที่ผู้หญิงกินอยู่หรือนมของผู้หญิง
อันนั้นอะกลางที่สุดละ นม นมอันนั้นอะนมของผู้หญิงอะเออนึกว่าอะไรอะไรใหญ่ๆวะ
อ๋อ
<laughs>
ของเราอ่ะ
คนนั้นกูขอไม่บอกแล้วกัน
เออเราก็เคยไปวิ่งไปปึ๊บปึ๊บเฮ้ยโดนอะไรวะนิ่มๆเพื่อนแม่งจับนมอืมกูโดนเหรอไอสัตว์มึงจับนมกูชิบหายแล้วเออตอนนี้เราก็อยู่คนละโรงเรียนกันแล้วนะฮะเพื่อนคนนั้นก็ดีใจไม่ต้องเจอกันแล้ว
เราก็อยู่คนละเรียนกันจริงๆใช่
อือหือแล้ว
เราย้ายโรงเรียนเย่
แล้ว เออ เอสชอบวิชาอะไรมากที่สุดครับ
ชอบอ่ะ ชอบวิชาคอมพิวเตอร์สิ
อ้าว ไม่มันไม่จำเป็นต้องชอบคอมก็ได้อะชอบคอมใช่ไหม
อ๋อแล้วถ้าวิชาที่เรียนในห้องก็ชอบอังกฤษ
อังกฤษ
ใช่ชอบมาก
อืมโอ
เป็นวิชาเดียวที่กูตอบตอบถูกคุณครู เป็นวิชาที่ได้คะแนนเยอะที่สุด
โอเคโอเค
เออ
โอเน็ตอังกฤษได้เท่าไหร่
อังกฤษได้เท่าไหร่วะ
บอกกันตรงนี้เลยทีเดียว
อย่างน้อยก็ได้เยอะแต่อย่างน้อยก็ได้เยอะกว่าทุกวิชามีวิชาหนึ่งที่โอ้โหได้ยี่สิบกว่าเอง
เอ้ยมีด้วยเหรอ
น่าจะวิชาภาษาไทยบางที่ได้ประมาณนั้นอะ
โอ้โหโอ้โหภาษาไทยกูได้เยอะได้ไงไม่รู้ไอ้เย็ดเค
วิชาอังกฤษอะได้ประมาณ หกสิบมั่ง
ไอ้ทำไมได้หกสิบวะ
ไม่รู้อะ
อ้าว
นี่ไม่รู้
โอเคโอเคเปลี่ยนเรื่องเถอะแล้วกีฬาอะไรที่โหดที่สุด
กีฬาเป็นคนไม่เล่นกีฬา
อืมเจริญครับ
ไม่ชอบเล่นกีฬาเล่นบอลไม่เป็นเล่นอะไรไม่เป็นเลย
เอาตอนนั้นเห็นบอกว่าจะท้าวิ่งแข่งกับตูไม่ใช่เหรอ
สักอย่างหนึ่ง เอ้ยไม่ได้ท้าวิ่ง มีคนบอกไอเอิร์ธมันบอกอะใครไม่รู้บอกอะ
โคตรจริง แล้วเกลียดวิชาอะไรมากที่สุดครับ
วิชา เกลียดวิชาเอิม วิชาภาษาไทย
ทำไมอ๋อคือชอบอังกฤษแต่ไม่ชอบภาษาไทย
ใช่ไม่ชอบเลยไม่ชอบ
ย้ายประเทศครับย้ายประเทศดีที่สุด
ไทยกับอังกฤษเอ้ยไม่ใช่ไทยอังกฤษไม่ใช่ไทยกับคณิต
ไทยครับ โอเคโอเคสองวิชานี้ใช่ไหม
อังกฤษ
ถ้าไม่อยากพูดไทยย้ายไปอังกฤษครับ
อ่าฮะ
รับรอง ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ชอบไทยก็ไอ้ตรงที่มันโอ้อะไรไม่รู้ให้ท่องอะไรไม่ชอบเลย
โอ้ของเราโหดจริงอะไรจริง ครูบอกให้ท่องไม่ท่องครับตอนสอบเป็นไง ชิบหายแม่งก็ไม่ออกไอเย็ดเคให้ท่องทำไม
<laughs>
ก็งง เออแล้ว ยอดวิวอะไรที่โหดที่สุดเลยครับ คลิปอะไร
ที่เยอะที่สุดเหรอก็เออ Minecraft Bot Review ฮะเออมิวทัน
อืม ประมาณสองแสนใช่ไหม
ใช่ใช่สองแสน สองแสน
อ่าแล้วจุดมุ่งหมายของ S คืออะไรครับอยากจะทำไปถึงไหน
เออ เออหนึ่งแสน subscribe ให้ได้โลเงินนี่ก็ดีใจสุดแล้ว
โอเค หนึ่งแสนคิดว่าจะทำได้ภายในกี่ปีครับ
กี่ปีวะ <laughs> ก็ยาวเลยประมาณโอ้โห สองพันห้าร้อยหกสิบประมาณหกสิบโอ้หกสิบเท่าไหร่ดีวะ
หกสิบปี
เออหกสิบเยอะๆเลยอะหกสักหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่ไม่รู้แต่ไม่รู้อนาคตนะนะ
มามา โอ้โห หกสิบสามปียังจะมี YouTube อยู่เปล่าวะ
ไม่รู้ หรือเราอาจจะทำ
อัน
YouTube ไปแล้วก็ได้
เสียใจอ่ะ
<laughs>
เออขอเสือกเรื่องผมนิดนึงนะ
อ่า
ว่าถามจริงรู้จัก กับโอ๊ตอะตั้งแต่ตอนไหน
จากเหรอหรือน่าจะรู้ตอนนั้นเคยที่รู้ไปดูจากข้างบนนะมันจะมีรูปภาพอยู่ไม่รู้ว่าโอ๊ตอยู่โรงเรียนที่เราโรงเรียนอยู่ละเออก็ลานจะรู้จักกันประมาณสามถึงสี่ปีมั้ง หรือรู้จักกันตั้งแต่อนุบาลแล้วมั้งจำไม่ได้
อืมเตรียมบัณฑิตใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคโอเค แล้ว แล้ว เอ๊ะเมื่อกี้กูจะถามว่าอะไรวะ
เก๋
เราคิดว่า
ดูแล้ว
เพื่อนคนไหนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ โอ้คำถามนี้
เพื่อนในโรงเรียนใช่ไหม
เออเออ ในโรงเรียน
เอาคนแบบว่าเอาคนแบบว่าแบบว่า ถ้าสนิทถ้าสนิทอะชอบแกล้งก็ชอบแกล้งเราก็มี คิวไม่ใช่คิวเลอร์คุงนะในโรงเรียน
คิวละคุงคิวละคุงมึงย้ายโรงเรียนเหรอ
คิว คิว ที่นั่นเขาก็มีนะ เออคิวแล้วก็ทิวแต่ถ้าคนที่ ชอบแบบว่าชอบมาอะไรอ่ะบอกมันชอบมาเรียกว่าอะไรชอบมาอยู่กับกูแบบบ่อยๆอะเออ
ฮะ ชอบมาอะไรนะอยู่ด้วยกัน
ก็เติน
มันป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ละ มาอยู่แบบว่าอะไรอ่ะ กูทำอะไรมันเดินไปกินข้าวบางทีตอนใครไม่มามันมันก็จะเดินมาหากูมันก็มีอะไรมันก็ช่วยกูก็เติ้ลอืม
อืม
นั่นแหละ
คล้ายๆผัวเมียกันว่างั้นไม่ใช่
โอ้
เอสเอสเคยมีแฟนหรือเปล่าครับ
มันเป็นผู้ชายนะเว้ย ฮะ
เอสเคยมีแฟนปะ
ไม่เคย
ฮะเคย
ไม่
เคยมีแค่คนที่แอบชอบ
เคยมีคนแอบชอบอะ
อะไรนะยายหมอยยายไหมอะไรนะ
แต่เคยมีคน อันนั้นไม่ใช่ละอันนั้นอันนั้นเก่ามากแล้วอันนั้นตั้งแต่ปอะไรแล้วยังไม่รู้เลย จำไม่ได้แล้วตั้งแต่โอ๊ตยังอยู่เลย
เออนั่นแหละโอ๊ตมันบอกมา
เออแย่งกัน <laughs>
แย่งกัน <laughs> โอ
คืออะไรก็ไม่รู้
้ เพื่ออะไรครับ
เออ
ต่อยกับเพื่อนเอ้ยเมียกูอะไรแบบนี้ป่ะ
ไม่รู้ อ่า เป็นคนไม่ต่อยเพื่อนถ้าต่อยถ้าจะต่อยก็แค่ง้างหมัดมาแต่ไม่ต่อย
ไอ้สัตว์ ก็แบบง้างว่า
<laughs> เอามาแต่ไม่ต่อย
เอ้ยสวัสดีครับอืมอะไรประมาณนี้
ไม่ต่อยเดี๋ยวเจ็บ แต่เจ็บต่อยไปทำไมวะกูยังงงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องถึงครูใหญ่
ถ้าเพื่อนต่อยมากูก็ต่อยกลับนะแต่ต่อยแบบไม่แรงมาก
มึงมีแบบมึงมีแบบต่อยไม่แรงมากเลยเหรอแบบเอ้ยต่อยเอ้ยกูจะง้างขนาดไหนดีวะประมาณ
ถ้าโมโหจริง อืม
หกสิบองศาปุ๊บต่อย
อืม
อะไรประมาณนี้ป่ะ
ประมาณนั้น <laughs> ชอบชอบเหมือนจะต่อยแต่ไม่ต่อยอ่ะต่อยเราเล่นกันเราเราก็เล่นกันเฉยๆนะเราไม่ได้เล่นแบบว่าอะไรอะแบบว่าตั้งใจต่อยแบบจริงๆเหมือนมีเรื่องกันอะเออ
โอ้ เออเพื่อนเราก็เหมือนกันเออรู้จักนิวตันใช่ไหม
ก็เลยเล่นแบบ ตันใครวะกูไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหมโอเคดีแล้วโอ้ไม่ใช่
มันคือนิวตันวะ เออ
ช่างมันเถอะครับ นั่นแหละ
ช่างมันเถอะ
รู้ไหมที่โรงเรียนไอคิวอะ แม่งเหมือนเอสเลยอะ
อืม ทำไม
โดนแกล้ง
เออแต่คิวเอาจริงๆนะ เราคิวอะคิวแล้วคงอะเออ เออเหมือนเหมือนอะไรวะหน้าตาเหมือนผู้หญิงเหมือนกัน
เออหน้าตาแม่งโคตรคล้ายกันอะ
คิวหน้าตาเหมือนตุ๊ดมากเลยอะ
กู ตอนที่ไปเจอโอเน็ตอะกูเดินไปกับกายเว้ยแล้วกูก็มองหน้าเอสเอสก็เฮ้ยเฮ้ยไอ้กาย
เฮ้ยแต่ตอนนี้กูไม่เหมือนเลยนะเว้ยตัดผมแล้วนะเว้ย
อ๋อเหรอตัดผมแล้วเหรอ
ไม่ไม่ใช่ผมแบบว่าโรงเรียนแบบว่าอะไรนะเอกชนแล้วนะกลายเป็นโรงเรียนรัฐบาลแล้วเลยต้องตัดผม แบบมหนึ่งอ่ะ
นี่เฮียแม่งตอนนั้นอะเดินไปกับกายถือขวดน้ำไอเอสเอสแม่งโยนขวดน้ำอะปุ้มเฮ้ยหรือกูถือวะนั่นแหละนั่นแหละไอ้ที่หันไปเฮ้ยไอ้กายใช่เอสปะวะ
เออ
ไม่ใช่หรอกมั้ง
กูก็กูก็กูก็เห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วกูเดินมาเอ้ยใครปิดปากวะตอนตอนนั่งแถวเขาเขาจะเขาจะนั่งให้นั่งแถวตอนแรกไปเขาจะขึ้นไปสอบใช่ไหมแล้วก็หันละเอ้ยหน้าตาเหมือนคิวจังวะ
ไอ้เฮีย
แต่มันแต่เอออาจจะไม่ใช่คิวแน่คิวหรือกายวะแล้วก็
ไอ้เฮียโคตรฮาไอ้ตอนที่เจอกันอะ
อืม
คิวเหมือนมึงไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบปี
ก็ไม่เคยเจอกันอ่ะ
คิว
ไม่เคยเจอกันแบบชีวิตจริง
ไม่ อ๋อแบบคิวเออแล้วไอ้คิวก็เอสแบบเออเหมือนแบบจะวิ่งมากอดกันแต่เอสก็เดินไปไอ้สัตว์พูดกันแป๊บเดียว
เคยเดิน แล้วกูก็เดินไป
อืม
ใช่ ต้องอยู่กับเพื่อนไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนงอน เพื่อนในห้องงอนมันไม่ดี ไม่มีใครเล่นด้วย
อืม
<laughs>
ไอสัตว์เห็นเห็นเอสนี่แบบโดนแกล้งประจำนะฮะอยู่บน อะไรนะสแตนโรงเรียนกูเฮียเพื่อนแม่งตบแปะแปะแปะโคตรดังอ่ะ
บอกแล้วกูไม่ทำคนอื่นแต่กูโดนทำเองตลอดเลย
โอเคโอเค แล้วสุดท้ายนี้จะฝากอะไรไหมฮะถึงคนที่เพิ่งเริ่มทำประเด็นใหญ่ที่เริ่มที่กูจะจบเนี่ยกูหิวข้าวต้มมาม่าอยู่
ฝาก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  อืม มาม่าอยู่เออก็สำหรับใครที่ทำ YouTube ใหม่ๆนะก็ทำต่อไปนะโดนด่าโดน dislike ก็ช่างมันฮะ
แล้วโดน
ช่างมัน
unsub อ่ะ
เอออันซัดก็เออทำเลิกทำ channel นะไม่ใช่
<laughs> ไอ้สัตว์
แล้วก็ขอฝากเออปานี ยู เอช ซี ซีซั่นสองวันที่ยี่สิบหกเออเดือนนี้นะฮะ เดี๋ยวจะลง part แรกกันวันเป็นวันนะฮะ ก็
ได้เลยครับ
ฮะบ๊ายบาย เย่
จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดแชร์ like subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์น้องเอสเอ้ยเอสนี่หว่าไว้ข้างล่าง
เอาเอสอีกแล้ว
คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ